เราได้มาโผล่ที่ทะเลสาบเรียเนีย และพบกับโทบถ้างั้น บริจาครุ้นให้ข้า
Perhaps you could spare some runes.
หน่อยสิ
Believe it or not,
เห็นอย่างนี้เมื่อก่อนข้าเคยเรียนคาถาหินจลัดที่มหาลัยเลยาโลคาเลียนะ เราจะได้รู้ว่าเขาหนีออกมาเที่ยวจากมหาลัย แต่เสือกกลับเข้ามหาลัยไม่ทันช่วงเคอร์ฟิวโถ่เอ้ยเลยได้ขอ rune เราประทังชีวิต และเขาสามารถสอนเวทมนต์ให้กับเราได้ถ้าเราต้องการ เพราะเขาพอจะรู้อยู่บ้าง เจ้าเป็นคนดีนะไหนดูหน่อยครับ จากนั้นเราก็สำรวจทะเลสาบที่กว้างใหญ่ จนได้ไปเจอกับน้องรายา สวัสดีเจ้าค่ะ
It's rather chilly here, isn't it?
แถวนี้ อากาศหนาวนิดหน่อยนะเจ้าค่ะ และน้องได้ขอให้เราช่วยโดยการไปเอาสร้อยมาคืนจากไอเวนที่นั่งต้มกุ้งอยู่ที่กระท่อมกุ้งต้ม ข้าโชคดีจริงๆที่ได้
Like this.
เจอคนอย่างท่าน
The thug should be resting at an abandoned home
อาตมาน่าจะพัก ผ่อนอยู่ในบ้าน ร้างข้างหน้านี่แหละเจ้าค่ะ
down the way. Please.
ในระหว่างที่เรากำลังตามหากระท่อมต้มกุ้ง ก็ได้เจอเข้ากับแพชอดีตไอ้บ้าที่มาหาเรื่องเราในถ้ำและใส่ร้ายว่าเราเป็นคนสารเลวที่ไปหยิบของมัน โอ้ไม่ได้เจอกันนานนะ ข้าแพทเองผู้ไร้ซึ่งพันธะไง ปัจจุบันมันจะเปิดร้านขายของชื่อแพชพาณิชย์และเขาได้บอกเราว่าใต้กังหันน้ำใหญ่ที่มหาลัยนะมึง มันมีตุ๊กตาเหล็กอยู่ด้วยนะ ถ้ายอมให้นางจับตัวไปแล้วก็ก็จะเปิดวาร์ปไปยังเชิงปรึกษาทองเลยล่ะ แล้วก็บอกน่าสนใจถ้าไม่ลืมได้ลองไป หลังจากเดินออกมาได้สามก้าวเราก็ลืมเรียบร้อย และไปพบกับไอเวนที่เอาสร้อยของลายาไป แล้วมันก็ขายให้เราในราคาพันรูนเลวจริง ๆ บ้าเนี่ยมันใครมองอะไรเฮ้ยมีปัญหาเหรอ โอ้เจ้าอยากได้สร้อยคอนั่นเหรอ จากนั้นมันก็ชวนกินกุ้งต้ม อ๋ออย่างนั้นเหรออยากอยากกินกุ้งสินะ ซึ่งขายให้กูอยู่ดีนึกว่าจะให้ฟรีโถ่เอ้ยแม่เพิ่งจะทำเสร็จเลยเนี่ย หนึ่งสอง จากนั้นเดินทางสำรวจต่อเราได้เจอกับมังกรสายเวท โอ้ โอ้ ไม่ยากไม่ยาก ตกตายเนี่ยแม่วะ เราก็เลยไปเทศให้มันฟังว่าพื้นที่ตั้งกว้างใหญ่มึงไม่ไปมึงไปขึ้นเขาทำมะเขืออะไรวะใครจะไปตีมึงได้เลวที่สุด เดี๋ยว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  เดี๋ยว มึงอย่าหัน หน้าหนีดิเว้ย โอเคจากนั้นเราก็เบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งที และเราก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ทำ quest ของบายเลยนี่ว่า ก็เลยกลับไปที่ริมเกรฟเพื่อตามหาบรายนักรบครึ่งหมาป่า มันมีที่ว่าต้องกดตรงไหนไหมเนี่ยคุณ เฮ้ยเสียง นั่นไง มาละ เจ้าเป็นใคร
Sent you, did he?
คาเล่ส่งเจ้ามาสินะ แล้วพี่แกก็จะโผล่ออกมา และบอกว่าเขากำลังตามหาดาริวิลถ้าเจอมันก็บอกด้วยล่ะจะตื้อมันคนเดียวเดี๋ยวพี่ไปแจมด้วย จากนั้นเราก็เอ๊ะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากูฆ่าไปแล้วนี่ว่า แล้วก็ไปเจอพี่บรายอีกทีที่ อ๋อเจ้าเองเลย
There you are. Had to work for it, but it's
ทำเจ้าเสียเวลาไปเยอะเลยนะ คุกปิดผนึกสุนัขล่าเนื้อไรใน พี่บรายก็โผล่ออกมาแล้วบอกว่าถ้าเจอเข้ากับผู้เฒ่าช่างตีเหล็กก็บอกว่าบรายแนะนำมาแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะเก็บหนี้ของบรายกับเราไม่ใช่ เขาจะดูแลเป็นพิเศษเลยล่ะ จากนั้นเราก็ว่าไปที่หน้าประตูมหาลัยเพราะได้กุญแจจากพี่มังกรสายเวทที่เราไปเทศให้ฟัง แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่ด้านหลัง พบกับยายที่อยู่อย่างเดียวดายและเสพติดกันขอนนิ้ว เอามาให้ยายเถอะ เอามาให้ยายเถอะ ขอร้องละ แล้วเราก็ให้ยายลองนิ้วเรา ยายบอกเรามีชะตาเกี่ยวพันกับมิเคล่านะ แล้วก็ขำ <laughs> ส่วนน้ำหน้าอ้าวกูจะรู้ไหมเนี่ยยาย จากนั้นเดินเข้าประตูมหาลัยแล้วก็พบกับ มือสังหารผาอีกา กับพี่ซามาถึงซามูไรกำลังสู้กันอย่างดุเดือด อือ สวัสดีครับ เอออุ้ย ไล่กูเหรอ เออเราจึงไปช่วย จากนั้นพี่แกก็จะบอกว่าเป็นเจ้าเองเลยขอบใจนะที่วันก่อนช่วยข้าไว้วันก่อนไหนว่าเมื่อกี้เอง นิ้วโลหิตนั่นมันอันตรายที่สุดที่ข้าเคยจัดการมันได้เลยแหละไอตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้นะมันโหดมากสำหรับเขาอะนะแต่สำหรับเรามัน easy และเขาบอกต่ออีกว่าถ้าพบเข้ากับนิ้วโลหิตสีอินทนินเอลีโนเอลิโอนอลาชื่อไม่อ่านยากจังวะให้รีบหนีซะเพราะนางเจ๋งที่สุดแล้วก็บอกได้สิ ถ้าเจอจะตบให้ดิ้นเลยจากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์เพื่อเข้าสู่มหาลัยเลยาลูคาเลียและเราได้พบกับนักศึกษารุ่นพี่ปีสามและปีสี่ที่มาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นและสอนวิธีการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมรับมือกับการสอบกลางภาคแบบ try hard อุ้ยเอาหนังสือฟาดหน้าจะได้จำได้เร็วๆใช่ไหมครับที่เข้าใจได้ง่ายโดยการเอาหนังสือบ้องกระบาลสัก สองสาม ทีผ่านการรับน้องที่อบอุ่นและเราก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่ปีแปดที่กำลังจะโดน retire เข้ามาบอกว่าหนีไป มาดิ มาดิครับมาดิ มาดิครับ มาดิโอ้โห easy จัดๆแล้วก็บอกไม่เป็นไรไว้ใจผม Hail Hydra คนละเรื่องโอเคครับ สบายแล้วกูจากนั้นเราก็เข้าสู่ภายในมหาลัยเลยาลูคาเลียได้เจอเข้ากับรุ่นพี่และโอ่งเคลื่อนที่ เออ เออโอ้โห เข้ามาคุยจ้อจี้ไม่หยุดกันเลยทีเดียวก่อนที่เราจะทนไม่ไหวแล้วบอกกูต้องฟังมึงบ่นตลอดชีวิตสี่ปีในมหาลัยเลยใช่ไหมเนี่ยเราเลยไปสอบเทียบชั้นเพื่อไปเรียนกับปีสามโดยการสู้กับเพื่อนสนิทของอาจารย์เพราะอาจารย์กลับไปคืนดีกับแฟนเก่านามหมาป่าสีชาติแห่งราดากอน แม่งเอ้ย โอ้โหแม่ง หมาเหี้ยมอะไรมันตีถี่ยังวะ ไอ้สมการนี้ อือฮือไอหมาเวน หลังจากผ่านมาได้รุ่นพี่ก็ยังเข้ามาจ้อจี้ไม่หยุดกันเลยทีเดียวเออ โอ้ยมึงก็ให้กูได้ขยับหน่อยเถอะไม่ เราเลยมุ่งหน้าไปหาอาจารย์ใหญ่แล้วขอจบการศึกษาเลยระหว่างทางก็ได้มีรุ่นพี่เข้ามาห้ามว่ามึงไม่ไหวหรอกมึงเชื่อกูแต่เราบอกเรื่องของกูโดยการสอบครั้งสุดท้ายนี้เราจะสอบกันที่ห้องสมุดโดยมีบรรณารักษ์คอยเหวี่ยงหนังสือให้เราพอเข้าเฟสสองสมองผมก็ตื้อ โอ้โหแม่งเอ้ยก็เลยลองเบียวใช้ skill พระเอกพูดกับตัวเองว่าฉันจะไม่แพ้ตรงนี้นะนี่นะนี่นะเน่เน่เน่เดี๋ยวพวกรุ่นพี่ก็มาสมน้ำหน้ากู โอเคสักที
My
เอาจริงมันไม่ได้ยากนะเว้ยถ้ามันไม่โดนทีเดียวตายอะคุณ
dear
ก็เลยชนะได้แบบขาดลอย และเราก็จบการศึกษาจากมหาลัยเรยาลูคาเลีย เรียบร้อย หลังจากรับใบจบแล้วก็โดนกับดักเคลื่อนย้ายไปโผล่ที่โบสถ์ผูกชะตาที่ทะเลสาบเลียเนีย ท่านเป็นผู้มัวหมองใช่ไหม จากนั้นเราได้ไปเจอกับผู้เฒ่าเต่า โดยเขาได้เล่าว่าที่นี่เคยใช้สำหรับล้างบาป ถ้าฆ่าคนตายก็มาล้างบาปได้เหมือนกับลาดากอนไง และผู้เฒ่าเต่าก็เสนอว่าจะคอยสอนเวทมนต์ให้แล้วกัน เห็นหน้าตาดูโง่ดีไม่ใช่ <laughs> เพิ่มเติมให้เราว่าต้องแลกด้วยเงินนะ เออเดี๋ยวสอนเวทมนต์ให้ คุยกับผู้เฒ่าเต่าเสร็จก็เดินทางสำรวจต่อ แล้วก็ได้เจอกับน้องไฮยิต้าที่รูปร่างและหน้าตาเหมือนน้องอิลีน่ามากกว่า มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
Is someone there? My name is Hyetta.
ข้าชื่อไฮยิต้าแบบแทบจะเป๊ะเลยแก น้องจะขอองุ่นซาเบรี่จากเรา เพราะคิดว่า องุ่นซาเบรี่จะทำให้น้องสัมผัสถึงวิวรณ์จากเบื้องลึกในดวงตาได้ พอได้กินองุ่นนั่นข้าจะสัมผัสถึงวิวรณ์
I can feel the light in the back of my eyes.
นั้นจากเบื้องลึกใน ในตาข้า พอให้ครบสองลูกและลูกที่สามเราจะไปเอาที่กระท่อมผู้ล้างแค้นแล้วก็จะโดนเอ็ดการ์พ่อของน้องอิลีน่าเข้ามาล่าเรา ควงพลิ้ว โอ้ว้าว โอ้ โอ้ โอ้โหควงพลิ้ว เออ เพราะคิดว่าเราน่าจะมีส่วนร่วมในการทำให้ลูกเขาตาย มันก็คงช่วยไม่ได้ เราจึงปล่อยให้เขาไปสบายและปล้นองุ่นไซเบรี่มา อือฮือ เรียบร้อยครับผม easy อยู่ที่ว่าและนำมาให้น้องไฮยิต้า
Oh, many thanks to you.
ขอบคุณเจ้าค่ะ หลังจากที่น้องได้ลูกที่สามไปน้องก็ดีใจยกใหญ่กันเลยทีเดียว ต้องเป็นผลไม้ที่งดงามมากแน่ นั่นคือดวงตามนุษย์ ไม่ไม่จริงนะ อุ้ยอ้วกจริง โอ้ย แต่พอบอกความจริงว่าองุ่นซาเบรี่แท้จริงแล้วมันคือดวงตาของมนุษย์ น้องถึงกับอ้วกมันออกมาเลยทีเดียว และเราก็จากไป อ้าวท่านอยู่ตรงนั้น หรอกเหรอ
Is that you over there?
แต่ด้วยความเป็นห่วงเราจึงวนกลับมาเจอน้องอีกรอบพบว่าน้องได้ซิแตกมันเข้าไปแล้วพร้อมกับบอกว่าน้องจะเป็นหญิงร่างโทรมเอ้ยร่างทรงแน่นอน ข้าจะเป็นหญิงร่าง ทรงองคุลี
I will be a finger maiden.
แน่นอน และหลังจากนั้นนาโนเมตก็ออกเดินทางพร้อมกับหลงทางในดินแดนมาชิมาที่กว้างใหญ่ต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กันเลยนะฮะสำหรับบันทึกการเดินทางของนาโนเมตในเกม Elden Ring อี พี สี่ นี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและไลฟ์สตรีมผมด้วยนะฮะ ใครที่อยากสนับสนุนสามารถ donate ผ่านลิงก์ด้านล่างหรือสมัครสมาชิกเริ่มตั้งแต่ยี่สิบบาทนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ